ยายจรูญศรี น้องสาวยายดอกไม้นะอีคนนี้เนี่ยน้องสาวยายดอกไม้
นี่อีดอกไม้อยู่นี่
มาหาพี่สาวเนี่ย
นั่งอยู่ข้างนอกยังทำกับข้าวกันไม่เสร็จ
เดินมาลองตองแต่งมาเนี่ย ยังเดินไหว
ผมไม่รู้หรอก ไม่รู้
ฉันก็เลยต้องทำกับข้าวให้กินหน่อย ต้มปลาเกลือก็ถั่ว ทำกับข้าวให้สองพี่น้องนี่กินหน่อย ต้มปลาเกลือต้มกะทิเปรี้ยวๆเค็มๆให้ซดน้ำกัน กับข้าวโบราณ ต้มผัก ตำน้ำพริกปลาร้าน้ำปลาร้า
เราวิ่งไปไหนกันเนี่ย
ต้มปลาเกลือก็ถั่วสิ
เนี่ยอยู่อะไร ตอนนั้นยังมีแรงดีใช่ไหม เนี่ยมันนึกถึงเลยเนี่ยกู
โอ้
ไม่ไปไหนแล้วกูอยู่กับบ้านกูไม่ไปไหน เดินไปเดี๋ยวไปล้ม
ไปทำเข้ามัน
มันเดินไม่ได้ด้วยมันเป็นอย่างนั้น
ไปทำเข้ามันเป็นอย่างนี้ ร่างกายมันจะปรุง
มันเดินได้ดี
มันไม่เคยทำนะมัน
นี่ต้มปลาเกลือก็ถั่วนะจ๊ะ
เนี่ยเราเป็นขากูไม่เคยยิบเยี่ยมคนนะ
เกลือปลาช่อนแห้งอ่ะ
ใจคอไม่เคยดีมาเห็นลกๆมันก็มันเอาไม่ได้อะสิ
ครั้งไม่ใช่
ตัวลงมึงจะแย่กูว่า
ตักใส่ถ้วยมาแล้ว
บอกยาเลยนะ กูก็นึกในใจ
น่ากินไหมนะทุกคน
แย่อยู่อะไรนึกวิจัย
ต้มถั่วให้นิ่มๆเคี่ยวปลาให้มันเละๆคนแก่ก็จะได้กินได้
นึก
เอา
ปลานี่ก็ต้องเคี่ยวให้เละๆด้วยปลาเราก็ต้องตากแห้งๆไง
ทำไม พัน
เลือดแดง
สับมะม่วงใส่น้ำปลาร้าหน่อย
เลือดแดงนะ
มะม่วงคางบานนี่เนี่ย
พันเนี่ย5 นิ้วเนี่ย
สับใส่น้ำปลาร้า
หมดเลยเลือด
หล่นน้ำปลาร้า
จะไม่เลย
สับมะม่วงใส่
แทงขากูดีๆ
นี่โขลกหอมกระเทียม
รักมันจะเหมือนกับไอ้
ใส่พริกไว้หน่อยไม่ต้องให้แหลกมากโขลกหยาบๆแล้วน้ำปลาร้าที่เราหล่นไว้ใส่ลงไปเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นมันนะ
มะม่วงใส่ลงไปเข้า
ไปไม่ได้ที่เจอได้ไหม
เนี่ยปรุงน้ำปลาร้าแบบนี้
ฉันก็ไม่ไปหา
แค่นี้แหละโอ้โห
ลอง
มันต้องมีปลาดุกปิ้งเนาะ มีทอดปลานิลหน่อยต้มไข่ให้กินคนละลูกหน่อย นี่เสร็จแล้วก็จัดสำรับกับข้าวให้กินกัน
กินมะเกลือ ต้มมะเกลือ
อร่อยเนี่ย
โอ้ยวันก็มีหน่อยเนาะมันได้กลิ่นน้ำปลาร้าได้กลิ่นปลาแม่
ใส่ขิวข้าวอยู่วันนี้
หิวข้าวเหรอ
พวกนี้นี่ลาย
ไม่ใส่ขิวหน่อยวันนี้
ไปซื้อไอ้ลูกอะไรไปให้ มาคนโน้นทีไปให้
สองคนพี่น้องเขากินกันไปนี่กินอิ่มแล้วส่งกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วจะลุ้นสีอะ
บอกให้คนมารับเปล่าเนี่ย ให้เดินไปที่ไอ้นั่น เห็นไหมเนี่ย
ยังเดินได้ยังแข็งแรง นานๆมาหากันทีนึงไป บ้านเขาก็ไม่ไกลอะทุกคนให้แตงโมไปครึ่ง <laughs> ขนมมา